สวัสดีครับ วันนี้อ้ายธันวา มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผม แต่ว่ามื้อนี้ได้ของเล่นใหม่ครับผม ของเล่นชิ้นใหม่ แนวดักกบครับผม เพราะว่าเห็นในกบแถวนี้มันหลายครับผม สิลองมาดักเบิ่งครับผม เป็นครั้งแรกครับผมที่ผมจะดักกบครับผม บ่เคยดักครับผม นี่สั่งมาจากลาซาด้าครับผม อันละ 20 บาท จะมาลองเบิ่งครับผม ทั้งหมดเจ็ดหลังครับผม เจ็ดหลัง เหยื่อปลาเข็งครับผม ปลาเข็งน้อย สิมาลองเบิ่งครับผม เห็นในยูทูบเขาใส่เหยื่อนี่แหละครับผม เหยื่อปลาเข็ง ไปลุยนำกันครับผม นี่หมายอยู่นี่ครับผม ไป ลุย ครับผม มื้อนี้สิมาลองครับผม เจ็ดหลังครับผม เหยื่อปลาหมอครับผม ปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย เหยื่อปลาหยังก็ได้เด้อครับเด้อ เขาบอกว่าปลาอีหยังก็ได้ แต่ว่าปลาเข็งมันเป็นปลาที่ทนที่สุดแล้วครับผม เวลาเอาใส่ลอบมันสิบ่ตายครับผม กบสิมากินครับ โอเคครับ ไป เฮาไปลุยกันครับ นี่แหละครับผม หมายของเรา ผมมาหาปูหาปลาแถวนี้เห็นกบมันโดดลงไหม เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งครับผม เดี๋ยวสิใส่แถวนี้แหละ ครับผม หลังแรกใส่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่แหละ เป็นการใส่ของผมครั้งแรกเด้อครับเด้อ ใครที่เคยใส่แล้ว มาชม ผมใส่ถืกใส่ผิด เม้นบอกให้เด้อครับเด้อ ผมกะเบิ่งมาจาก YouTube คือกัน ปะปะ ไปหลังต่อไป ครับผม ดักเรียบร้อยแล้วครับผม ทั้งหมดได้ดักหกหลังครับผม หลังเจ็ดง่าหายไหม ฮะ จักง่าหายไปไส เดี๋ยวสิไปเฮ็ดง่าใหม่ก่อนครับผม โอเคครับผม ดักแล้วหกหลัง เป็นการดักกบครั้งแรกครับผม มื้ออื่นมาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมาน มื้อเช้าเจอกันครับ สวัสดียามเช้าครับผม มายามแงบครับผม แงบ แงบก็คือลอบครับผม ลอบกบ ดักกบครั้งแรกในชีวิตครับผม ไปเบิ่งว่าสิหมานบ่ ไปลุ้นนำกันเลยครับผม นี่แหละครับ หลังแรกก็นี่แหละ หลังแรกแหกหมาน หลังแรกแหกหมาน เงียบกริบ บ่มีดงมีดิ้นเลย โอ้ย เงียบครับผม เหยื่อเรายังเหมือนเดิมอยู่เลย ไปลุ้นหลังสองครับผม ไปลุ้นหลังที่สองครับ หลังที่สองก็เงียบกริบ คันติดมันก็สิโดดดงๆ ตัวเนาะ โอ้ย เงียบครับผม เหยื่อของเฮายังนอนหลับสำบายอยู่ แต่เก่าแถวนี้ตัวกบ ไป หลังที่สามครับ อยู่นี่แหละนี่ หลังที่สามครับผม หลังที่สามก็ดิ้นดิ้น โอ้ย ขี้ดินเหี่ย ว่าแม่นกบดิ้น แห้วครับผม ดูหลังที่ห้ากันครับผม หลังที่ห้า เอ้ย หลังที่ห้าก็เงียบครับผม แห้ว แห้ว มาลุ้นหลังที่หกครับผม หลังสุดท้ายแล้วครับผม เบิ่งสิรอดแห้วบ่ เบิ่งหลังสุดท้ายครับ สิรอดแห้วบ่ ตรงนี้ตัวเป็นตามี เงียบกริบ โอ้ย แห้วครับผม ครับผม สรุปผลงานครับผม เหยื่อเราใส่ไปเท่าไหร่ เหลือเท่านั้นครับผม <laughs> แห้วครับผม คลิปนี้แห้ว ดักกบ กะบ่รู้คือกันว่าผมดักเป็นบ่ ใครมีคำแนะนำ แนะนำหน่อยนะครับผม เพราะว่ากบอยู่แถวนี้ก็มันมีอยู่ครับผม มาหาปลามันกระโดดลงน้ำอยู่ไหม คลิปนี้แห้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า ผมว่าสิลองใช้เหยื่อหมักลองเบิ่งครับผม ใช้ปลาสับๆๆ ให้มันเน่าหมักจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะลองเบิ่งครับผม ติดตามเบิ่งคลิปหน้าครับผม ว่าสิแก้มือสำเร็จบ่ คลิปนี้เท่านี้แหละครับผม บ๊ายบาย